วัยรุ่นอินโดนะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นชาวอินโดก็ประมาณว่าชนกันนะครับเอามาชนกันแล้วถ้าเกิดว่าเสียงใครดังกว่าก็คือไอ้คนถืออ่ะมันรับการเต้นของพวกเขานะครับแหมมันดูเป็นแบบมันเหลือเกินนะเขาเรียกการทำแบบนี้ว่า VESPA EXTREME นะครับใน TikTok นี่ดังมากเลยเต้นนี่เขาจะย่อเข้าไปสุดการที่อยู่หัวเรือนะครับเขาเรียกว่านายหัวเรือนะรถทรงเช้งนะครับของ INDONESIA
อันซ่า
สวัสดีครับอยู่กับผมAUNZA THAILAND นะครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะเสนออะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้รับฟังก็คือว่าเรานี่เขี่ย TikTok เขี่ยอะไรไปนะครับก็จะเจออะไรแปลกๆใหม่ๆมามากเลยใช่ไหมนะครับแล้วผมก็เลยไปสะดุดกับวัยรุ่นอินโดนะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นชาวอินโดใช่ไหมครับแต่ว่าวัฒนธรรมของเขานะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเราเลยทั้งๆที่ประเทศของเขานะครับไม่ได้ติดกับเรานะครับเขาอยู่หมู่เกาะนะครับแต่ว่าวัฒนธรรมหรืออะไรของเขาเนี่ยครับใกล้เคียงกับเรามากเลยนะฮะ ผมก็เลยจับมา5เรื่องนะครับ ที่แบบเด่นๆแล้วก็แบบเจ๋งๆเลยนะฮะให้เพื่อนๆได้เห็นกันเต็มอิ่มแน่นอนนะครับมาดูเรื่องที่เป็นกระแสนะครับเรื่องแรกเลยนะครับกับวัยรุ่นอินโดนะครับก็คือการแข่งขันเบิ้ลรถนะฮะเบิ้ลรถยังไงก็ได้ให้เสียงดังกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรนะฮะมันก็แปลกประหลาดมากเลยนะครับก็คือว่า รถที่เขาใช้นะครับมันก็จะเป็น ที่เห็นเลยนะครับที่เขาใช้กันบ่อยๆก็คือ Suzuki Raider นะครับ150 Fi นะฮะ เป็นตัว150นะครับ ไอ้รถตัวนี้มันมีเกียร์6 สปีดนะครับมันค่อนข้างจะแรงแล้วเครื่องยนต์ใหญ่นะครับ เขาก็เลยเอามาทำให้มันเสียงดังนะครับแล้วก็มาวัดกันนะครับ มันมีประชันเสียงกันมีชิงชัยรางวัลมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับอันนี้ก็ เนี่ยครับแล้วมีการโยกโยกผมไม่รู้ว่ายิ่งโยกเนี่ย จะทำให้เสียงมันดังขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ก็มีช่วยกันยกด้วยนะฮะแล้วนี่ก็จะเป็นการแข่งขันนะครับนี่ช่วยกันยก ก็ประมาณว่าชนกันนะครับเอามาชนกันแล้วถ้าเกิดว่าเสียงใครดังกว่าก็คือไอ้คนถืออ่ะมันรับไม่ไหวแล้วคือเสียงมันดังมากมันก็ต้องวางรถไอ้วางรถนั่นก็คือแพ้ น่าจะประมาณนี้นะครับจากที่ผมดูหลายๆคลิปประกอบกันนะฮะ ใครที่ทนเสียงไม่ไหวก็คือแพ้ไปนะครับก็เป็นเรื่องแปลกนะครับแต่วัยรุ่นเขาก็คล้ายๆกับเรานะครับก็คือชอบแว้นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับโอเค ไปต่อดีกว่านะครับ เรื่องที่2นะครับ ผมยกให้เรื่องนี้ครับ เป็นการเต้นของพวกเขานะครับแหมมันดูเป็นแบบมันเหลือเกินนะครับ แล้วก็ไปเป็นหมู่คณะนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีการแข่งขันชิงชัยรางวัลกันตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือแต่ละทีมนะก็จะมีชุดของเขาท่าเต้นเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับท่าเต้นจะเป็นท่านี้ก็จะเดินจับมือกันเดินวนๆผมเคยเห็นพวกอาหรับนะครับอาหรับที่ใส่ชุดขาวอะไรเงี้ยเขาจะเต้นกันแบบนี้นะฮะแต่ว่าชาวอินโดกำลังฮิตมากเลยนะครับเต้นแบบเนี้ยพูดง่ายๆว่าอยู่ในฟีด TikTok บ่อยมากเลยนะครับผมเจอผมก็รู้สึกแปลกใจนะครับว่าเขาเต้นอะไรกันวะ มีเต้นเป็นทีมนะครับสเต็ป แล้วก็โยกหัวนะฮะ ฮึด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  บางใครที่โยกหัวพร้อมๆกันแล้วก็ขาสเต็ปเดียวกันนี้ก็อาจจะเป็นผู้ชนะนะครับ แต่ว่าถ้าวัยรุ่นไทยเต้นกันแบบนี้รับรองไม่ตีกันแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าน่าจะรักกันนะครับจับมือกันเป็นวงกลมนะฮะไม่เบียดกันแน่นอนนะครับเดินหมุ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 นกันไป นะฮะไปต่อกันเรื่องที่3ดีกว่านะครับเรื่องที่3ที่ผมจัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเวสป้านี่ใครไม่รู้นะครับเวสป้าของอินโดเนี่ยเขารักการ modify นะครับเขาไม่ได้ขี่ปกติเหมือนบ้านเราทั่วไปนะครับ เขาเอารถเวสป้านะครับเอาเครื่องยนต์ของมันนะครับแล้วก็ไปแต่งโครงใหม่นะครับแล้วก็ใส่ล้อเข้าไปเยอะๆนะครับ เหมือนกับว่าล้อใครยิ่งเยอะยิ่งชนะหรือว่าล้อใครยิ่งเยอะยิ่งเท่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เนี่ยครับตามภาพนะครับล้อนี่ไม่ต่ำกว่า20นะฮะเนี่ยเขาจะทำกันทุกแบบนะครับ คันเร่งคนอยู่หัวก็คือบังคับนะครับแต่เครื่องยนต์เนี่ยต้องเป็นเวสป้านะครับเพราะว่า รถพวกเนี้ยเขาเรียกการทำแบบนี้ว่า VESPA EXTREME นะครับเป็นของ INDONESIA นะครับดูนะครับเต็มเลนเลยนะฮะใครจะแซงเนี่ยครับแซงแทบไม่ได้ฮะ แล้วก็กลับลำก็ลำบากนะครับแต่ข้อดีของมันคือการบรรจุคนนะฮะ การบรรทุกคนนะครับของเวสป้าที่เขาแต่งเนี่ยก็คือบรรทุกคนได้เป็น5คน10คนเลยนะครับผมเห็นบางคันบรรทุกกันเป็น 10-20 เลยนะฮะ
Seperti kayak
โอเค เรื่องที่4นะครับคือการเต้นหนุมาน แปลกใจดิ ชาวอินโดนะครับรู้สึกว่ามีร่างทรงเหมือนกับไทยเลย นะฮะแต่ว่าของเขามีหลายศาสนามีหลายชนเผ่าหลายชนชาตินะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าผีสิงผีเข้าหรือว่าร่างทรงแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นของชาวพุทธหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับเรื่องนี้ ผมแค่จะเอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเอ๊ะ เขาเต้นเหมือนกันบ้านเราเลยเวลาพวกสักหนุมานอะไรเงี้ยครับแล้วก็เวลาเขาปลุกของกัน ในวันสำคัญสำคัญนะครับแล้วเขาก็จะขึ้นเต้นเป็นลิงหนุมานใช่ไหมครับแล้วเนี่ยดูครับการเต้นของชาวอินโดจะเต้นสเต็ปเดียวกันหมดเลยมันเคยฮิตมาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับใน TikTok นี่ดังมากเลยเต้นนี่เขาจะย่อเข้าไปสุดย่อเลยนะฮะ หนุมานของ INDONESIA เขาก็มีนะครับ แต่ว่าจะเต้นแตกต่างจากหนุมานไทยนะฮะ อันนี้จะเป็นหนุมานของ INDONESIA นะครับ เหมือนเขาอยู่ติดกับบ้านเราเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ติดนะฮะเขาอยู่บนเกาะนะครับ นี่อันนี้ผู้หญิงก็เต้นเหมือนกันสังเกตท่านะครับ ท่าเดียวกันหมดเลย เขาจะเต้นสเต็ปเดียวกันหมดนะครับ แต่อันนี้ก็คือเหมือนแกเป็นร่างทรงนะครับ แกถึงมาเต้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นร่างทรงนะครับ ที่เห็นบ่อยมากๆเลยใน TikTok นะครับ ที่แบบมีสาวๆมาถ่ายรูปนะครับ แกเป็นร่างทรงเหมือนอันดับต้นๆของประเทศอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาละเรื่องที่ 4 จบไปแล้ว ไปเรื่องที่ 5 นะครับ ผมยกให้การแข่งเรือของอินโดนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เป็นไวรัลเลยนะฮะทุกคนออกมาเต้นท่าเรือโยกกันไปต่อคิวกันไปแล้วก็เต้นโยกๆนะครับ แต่การแข่งเรือยาวของเขานะครับ จะมีเด็กอยู่ข้างหน้า การที่อยู่หัวเรือนะครับ เขาเรียกว่านายหัวเรือนะครับ เขาบอกว่าเด็กที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับจะถ่วงไม่ให้เรือเนี่ยเหิน นะฮะมันก็จะกินน้ำแล้วมันจะทำให้เรือไปข้างหน้า แล้วเด็กนะครับ เวลาใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเสียเปรียบอยู่อะไรเงี้ยเด็กจะกระโดดลง เด็กจะกระโดดลงน้ำเลยนะครับ เพื่อจะให้เรือเนี่ยไปต่อนั่นเองนะครับ ก็เป็นที่โด่งดังอยู่เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ จบ 5 เรื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแถมให้เป็นเรื่องที่ 6 นะครับ เป็นรถทรงเช้งนะครับของ INDONESIA นะครับ เขาจะมีการประกวดการแข่งขันโหลดเตี้ยกัน แล้วก็เป็นการแข่งขันที่เขาเรียกว่า slow drag นะครับ ก็คือรถเนี่ยมันจะค่อนข้างเตี้ยนะครับ แล้วก็แข่งกันให้ไปถึงเส้นชัยช้าที่สุดนะครับ ใครช้าที่สุดก็คือชนะอะไรประมาณนี้ครับ ก็รถมันก็ต้องมีค่อนข้างจะเตี้ยเพื่อจะ balance จะได้ดีนะครับเนี่ยครับลักษณะของการแข่งขันของเขานะครับ โอเคนะครับ ในช่วงหลังๆมานี่นะครับ ปี 2 ปีนี่นะฮะชาวอินโดนะครับ ค่อนข้างจะมีอิทธิพลมากใน TikTok ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงนะฮะ เพลงของอินโดนะครับ ก็เริ่มเข้ามาอยู่ในหูนะฮะกอกมาในหูลูกสาวผมก็เต้นเพลงอินโดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพลงขึ้นมานี่หลายๆคนเนี่ยคงจะได้ยินแล้วก็รู้เลยทันที แต่ยังไม่รู้นะครับว่าเพลงพวกนี้มันคือเพลงของ INDONESIA เลยเนี่ยฮะ จบไปแล้วนะครับกับ 5 เรื่องที่ผมมอบให้กับท่านผู้ชมนะครับ กับวัยรุ่นอินโดนะครับวลีนี้ก็มาทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่ามันมีอะไรมั่งว่าวัยรุ่นอินโดมันทำอะไรมั่งนะฮะก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับ AUNZA THAILAND นะครับ แล้วผมก็จะมาทำอะไรดีๆ แบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ฝากอะไรไปด้วยนะกันนะครับ งั้นก็แค่นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปุ๊บ
อันซ่า